ของตลาดใหม่เนี่ยก็กลุ่มหนึ่งทีนี้กลุ่มตลาดเก่าแล้วครับเรามีวิธีการในการรักษากลุ่มตลาดเก่าๆโดยเฉพาะประเทศยักษ์ใหญ่เอาไว้ยังไงบ้าง
ค่ะก็อันนี้ก็เป็นเราเรียกว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะไม่ว่าเราจะเจอวิกฤตหรือจะเราจะขยายไปตลาดอื่นเนี่ยลูกค้าเก่าเนี่ยก็ยังมีความสำคัญนะคะเราก็
ค่ะ
เนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจปีที่แล้วนะคะท่านท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็
ครับ
ให้นโยบายเลยค่ะว่าให้กรมส่งออกเนี่ยใช้นโยบาย Customer Relation Management นะคะก็คือเราเรียกว่า
อืม
รักษาฐานลูกค้าเก่า
อืม
นะคะเหมือนกับ
ค่ะ
เป็นนโยบายที่ทางยุทธศาสตร์ที่ทางภาคเอกชนเนี่ยใช้กันมานานแล้วนะคะแต่ว่าทางภาครัฐเนี่ยก็ ไม่ได้ทำอะไรที่จริงจังมากมายนะคะ กรมทำก็คือว่าเรามีออฟฟิศอยู่ต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยนะคะ
ครับ
หกสิบกว่าแห่งเนี่ยเราก็ให้ ให้ทูตพาณิชย์ของเราเนี่ยนะคะไปเยี่ยมเยียนลูกค้าเก่า
ค่ะ
คือ
อืม
ยังเป็นการรักษาฐานอยู่ แต่เมื่อปีที่แล้วอะค่ะเป็นครั้งแรกที่เราจัดเราเรียกว่า Thailand Best Friend นะคะขึ้นมา
เพื่อนที่ดีที่สุดของไทยเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่เป็นลูกค้าเรียกว่าลูกค้าเก่านะคะจากทั่วโลกทุกสินค้า
ครับ
ปีที่แล้วจัดเนี่ยนะคะก็มีลูกค้ามาทั้งหมดเนี่ยห้าสิบรายนะคะแล้วเราก็สี่วันเนี่ยเราก็ต้อนรับเรียกว่าแทบจะอุ้มเลยนะคะจาก
อืม
<laughs>
จากจากสนามบินเนี่ยนะคะลงมาถึงเนี่ยนะคะก็ดูแลมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ออคอยดูแลแล้วก็พาไป เที่ยวนะคะ entertain อย่าง อย่างอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็
อืม
อืม
วันหนึ่งก็ได้ วันได้รับการ เกียรติจากท่านนายกนะคะแจกใบประกาศ Thailand Best Friend ให้กับ
ค่ะ
ผู้ผู้นำเข้าเหล่านี้ใช่ค่ะ
คู่ค้าใช่ไหมคะพอพอเขากลับไปแล้วเนี่ยมูลค่าทางการค้าของเราเพิ่มขึ้นไหม
ครับ
เพิ่มขึ้นประมาณ
คะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้โห
ซึ่งอันนี้เป็นการประเมินผลจาก
อืม
ผู้ประกอบการที่
ค่ะ
ที่ลูกค้าเข้ามานะคะสำหรับในปีนี้เราก็จัดเป็นปีที่สองนะคะ
อืม
ก็เรียกได้ว่า เป็นโอกาสที่ดีมากเลยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นการสร้างความ เชื่อมั่น
ครับ
เรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาสอง
ค่ะ
สร้างภาพลักษณ์สินสินค้าไทยแล้วก็ประเทศไทยให้กลับคืนมานะคะนอกจากนี้ก็ยังเป็นการรักษาฐานลูกค้าเก่าแล้วก็เกิด networking
อืม
นะคะ หลักเกณฑ์ในการที่เราคัดเลือกเนี่ยนะคะในปีนี้นี่ยิ่งเข้มข้นเพราะว่าจากปีที่แล้วพอพอผลดีเนี่ยนะคะ
ครับ
ผู้ประกอบการก็ให้ความสนใจสมัครเข้ามา
อืม
เราเลยใช้หลักวิธีนี้ค่ะก็คือว่า นำรายชื่อ ผู้ส่งออก top top three ในทุกประเภทสินค้าเนี่ยนะคะมา
ครับ
แล้วเราก็เชิญ top three ทั้งทั้งทั้ง ทั้งหลายเนี่ยมาคุยนะคะว่าให้เขาเชิญลูกค้า top ห้าของเขา นะคะที่
อืม
มียอดการนำเข้าเนี่ยนะคะสูงสุด
ค่ะ
ครับ
ก็ปีนี้เราได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบห้ารายนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบริษัทเนี่ยค่ะแล้วก็ยังมีผู้หนึ่งร้อยสี่สิบห้ารายเนี่ยนะคะก็จะเป็นเจ้าของแล้วก็ ซี อี โอ ทั้งนั้นนะคะ President แล้วก็ยังมีผู้ติดตามมาอีกเจ็ดสิบแปดราย
ครับ ครับ
นะคะก็เป็น เอ่อ จี เอ็ม แล้วก็ผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการซื้อนะคะเอ่อแล้วก็มีผู้ประกอบการไทยเนี่ยนะคะที่เป็นเป็นคู่ค้าของเขาเนี่ยสามสิบเก้าบริษัท
ครับ
นะคะ
ค่ะ
รวมแล้วเนี่ยก็เกือบสามร้อยนะคะ
ครับ
ส่วนอย่างเงี้ยค่ะท่านจะเห็นได้ว่า ภาครัฐเนี่ยไม่ได้จ่ายอย่างเดียวนะคะภาคเอกชน วี ไอ พี ที่มาเนี่ยก็จ่ายค่าตั๋วเองนะคะคิดแล้วเนี่ยก็เกือบ
อืม
ห้าสิบ ห้าสิบ ที่ภาครัฐจ่ายส่วนหนึ่งก็คือพอเข้ามาถึงเมืองไทยเราดูแลทุกอย่างหมดนะคะ
ครับ
ก็ เรียกว่า จากสามสิบแปดประเทศทั่วโลกก็มีทั้งตลาดเก่าและตลาดใหม่
ปีที่แล้วเนี่ยเราได้เพิ่มมา
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับมูลค่าแล้วปีนี้ตั้งหรือว่าคาดหวังกับ
ค่ะ
Thailand Best Friend เอาไว้ยังไงบ้าง
ค่ะเราก็คาดว่าจากที่เราสำรวจจากสามสิบเก้ารายเนี่ยนะคะรวมตัวเลขแล้วก็คาดว่ามูลค่าการสั่งซื้อเนี่ยจะเพิ่ม
ครับ
อีกประมาณ หกหมื่นหกพัน ล้านบาท
ครับ
นะคะเป็นตัวเลขที่เราก็คิดว่า
อืม
จากตรงนี้เนี่ยนะคะจุดนี้เนี่ยก็จะทำให้เป้าหมายที่เราตั้งไว้
อืม
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งจุดเจ็ด
ครับ
แสนล้านเหรียญเนี่ยนะคะคงเป็นไปได้ แน่นอน
ครับนี่ครับคุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชมครับถือว่าเป็นงานหลักและเป็นงานใหญ่เนี่ยนะฮะในฐานะที่ไทยของเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพด้วยเราก็ต้องร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับให้กับบรรดาผู้ค้าแล้วก็คู่ค้าคนสำคัญของเราประทับใจประเทศไทยนะครับแล้วก็สั่งซื้อสินค้าของไทยเรามากๆซึ่งกิจกรรมแล้วก็โปรแกรมนะครับที่บรรดาคู่ค้าของเราเนี่ยจะเดินทางไปนะครับนอกจากเมื่อวานนี้จะมีพิธีการต้อนรับที่โรงแรมมิเลเนียมฮิลตันแล้วนะครับวันนี้ก็จะไปดูไทเฟกด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องข้องกับเรื่องของการส่งออกอาหารให้กับทั่วโลกนะครับแล้ววันนี้เช่นเดียวกันช่วงบ่ายนะครับจนถึงช่วงเย็นก็จะเดินทางไปพบท่านนายกรัฐมนตรีครับเพื่อที่จะพูดคุยกันหลังจากนั้นก็จะมีการรับประทานอาหารค่ำก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับในวันศุกร์ที่สองกรกฎาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญครับที่เราต้องเร่งฟื้นฟูภาคการส่งออกเพื่อให้คุณภาพชีวิตนะครับแล้วก็การพัฒนาสินค้าของเรานั้นทัดเทียมกับนานาประเทศได้จริงๆครับวันนี้